อ่ะทำ FC ก่อนนะครับผมรอครับรอบ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ตอนนี้มีอะไรพี่บ่าว
เสียงหล่อก็มา
เราทำติดประตูหน้าบ้านนะ
เรากำลังจะทำเหล็ก
วงกบ
วงกบเมื่อกี้ก็เลยคุยกัน เอ๊ะประตูหน้าบ้านเนี่ย
ก็ได้กัปตันได้อยู่มานี่ก็เปิดนี่ได้อยู่ เนี่ย
ประตูหน้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาเปิดเข้าหรือเปิดออก
เขาเข้าออก
แต่บ้านผม แต่ว่าบ้านผมเปิดส่วนใหญ่เปิดออกนะ มัน
บ้านผมไม่เปิดอ่ะอ่านเลย
อย่าเปิดออก
เปิดเข้าบ่ ส่วนใหญ่เขาถืออะไรนะ
ไม่เอาสิ่งที่ดีเข้ามา
อ๋อเหรอ
ไม่ให้เปิดออกหรอกมี
ไม่รู้ละ
เขาไม่ให้เปิดออกบ่
แต่เปิดเข้านั่นแหละมีบ้านเรานั่นแหละบ้านเดียวแหละ
เอ อ เออจะว่าอยู่
อ่ะลองถาม FC ดูเนาะ
เออ
ประตูด้านหน้าเนี่ย
เอาด้วยดีกว่า
ให้เปิดเข้าหรือเปิดออก
ครับผม
เนาะเดี๋ยวเราดูคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนาะ
เปิดเข้าเชื่อคนนี้
เราทำประกบกันแล้ว
ไปเราทำของเราดีกว่า
เดี๋ยว FC ก็
ขอต้อนรับเข้าสู่ การดัมซิ่งครับผม
ช่วยกันคอม
แนะนำมาหน่อย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่บ่าว
เมนต์หน่อย
นะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
ปาฏิหาริย์
ประตูนี่เราจะเอาเข้าออก
ประตูหน้าบ้าน ปกติเปิดเข้าหรือเปิดออก
เออ
อ๋อ
พอเราติดตั้งประกบตั้งเราต้องตั้งประตูแล้วครับนี่
อ่ะฮะก็ FC ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ
เฮ้ย ตามีของมาส่งให้
เผื่อว่าใครมีความรู้หรือว่าอะไรนะ
เฮ้ย รถตู้มาส่งใคร
ได้ของมา
ปกติแล้วเนี่ยประตูหน้าบ้านเขาเปิดออกหรือว่าเปิดเข้า
ส่งลงอ่ะ เออ
ลองคอมเมนต์
ถ้าเปิดเข้าก็น่านำสิ่งดีๆเข้ามา
เข้ามาดู นะครับ
หรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวไปตัดเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวไปตัดเหล็กก่อน80เอาเหล็กยังไงตัวนี้พลาดนี่
เล็กเท่ากันเนี่ยเท่ากันเนี่ย
เท่ากันบอกโอ
เดี๋ยว
เออ
พี่บ่าว
เคได้
จะลุยเนาะ
เดี๋ยวผมตั้ง
เชื่อมตรงนี้
อันนี้คือทำคานด้านบนก่อนยังไม่ได้ติดใช่ไหม
ยัง
ยัง
อ๋องั้นเดี๋ยวค่อย
แต่ท้าไปซี่ก่อน
ว่ากันเนาะ
ใช่ใช่อันนี้สอบถามคร่าวๆให้
อ่า
FC ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู
นี่เราไล่ทำขอบก่อน
ที่
ไล่ขอบแล้วให้ยึดเพชรซะ
เพราะว่าในห้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปิดเข้าในกันอยู่
ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะว่า
อืม
แต่ว่าบริเวณหน้าบ้านเนี่ยไม่แน่ใจ
ประตูเนี่ยเปิดเข้าหรือ
อืม
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ
ครับผม
ส่วนใหญ่อยากจะให้
ว่าเปิดเข้าหรือเปิดออกหรือยังไง
เข้า ออก
หรือว่าเขาเข้าออก
อืม
มาได้
อืมเข้าออก
ครับผมได้หมด นะแต่ว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งวันนี้หรอกบานประตูแต่ว่าสอบถามไว้ก่อน
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราจะลุยด้านบน
ครับผม
ขอบข้างบน
ด้านบนขอบประตูจะมีติดไม้ฝาอีกที
เปิดเข้าเปิดออกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ
ครับผม
นึงนะ
เราจะ
ผมก็จะตัด
เราเลยขอบประตู
กั้นมาแล้วก็ฝานขึ้นไป
เหล็กนะ
ครับผม
เพื่อที่ติดไม้ฝาด้านบนนะฮะติดตรงนี้ก็เหมือนกันนะ
อ่ะ
ครับผมมีใช่หมดเตรียมหมดเลย
ใช่ ทั้งหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวก็แบ่งเป็น2ทีมเหมือนเดิมทีม
เออ
อ่ะ
เชื่อมก็เชื่อมเนาะ
เออ
ทีมไล่ยิงก็ไล่ยิง
เออ
ไล่ยิงไล่ฝา
ได้เลยที่ฟ้า
ครับผม
ไปในหมู่บ้าน
เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขอใส่ชาติก่อน
โอเคนะ
เดี๋ยวลุยเลย
เดี๋ยวเราก็จะบรรเลงงานนี่ เริ่มประกบเลย FC นะ ไม่รีรอครับผมเพราะว่าปีใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้ว อากาศหนาวแล้ว ไฟผมก็จะมาแล้ว
ฮะอะไรนะ
เอาสักทีสักที
อะไรนะ
อันนี้สักทีเหรอ
ทาสีอะไร
นั่นสักทีนะ
นี่นะ เดี๋ยวขึ้นหลังคาก็ได้เรายังไม่ติดวันนี้
เออ ไม่น่าไหวเนาะ
ไปลุยสิ
ตัวที่ทาสีไม่มีนะเหล็กรุ่นนี้นะ
ยิง
โอเค
ผมขึ้นไปยืนข้างบนเนาะปีกเก็บระดับ ล่าง
อ่ะ
ตัดเหล็ก
ส่วนด้านบนนี่นะก็จะเราตัดไม้ฝาเชื้อรา
ใส่
แผ่นตรงนั้นนะ FC เป็นแผ่นเล็กค่อยแปะ ประกบเอา FC ส่วนที่มันขาดเหลือนะครับผม นี่ขาดเหลือก็จะ ใช้แผ่นเล็กๆผ่าแผ่นเล็ก FC ปิดเอา ได้โชว์แม่แน่ก่อน
โอ้เรียกไม้แม่ แมทมาเลยบ่
โชว์เมล็ดก่อน
โชว์กันบ่
โชว์
เอาเรียกแม่มาก็ได้เอา
เดี๋ยววัดบาทก่อน FC
โชว์เนาะ
เดี๋ยวถามแม่เลยก็ได้
เออ
แม่อยากได้
ยี่ได้เลย
แม่เชิญเข้าในบ้านหน่อยครับ
แม่
เชิญ
มีอะไรอยากจะถาม ประตูข้างหน้าเนี่ยคุณแม่อยากให้เปิดเข้าเปิดออก
เปิดใจคุณแม่
เปิดเข้า
โอเค
จบ
อันนี้สวยไหมอันนี้สวยนี่
จ้า
สวยไหมสวยไหม
แม่กูก็ได้
ราคาเป็นล้านยังเหมือนนะบ้านราคาเป็นล้านอย่างนี้ก็ทำกันอ่ะอย่างนี้แหละ
ค่ะสวยสวย
นี่ สวยเนาะ
แม่ก็ชอบแบบนี้
เออชอบต้องบอก
โอ้แม่ก็ชอบแบบ
ชอบไม่บอก
ค่ะ ก็แล้วแต่ทีมงานทำให้เนาะ แม่ก็ชอบอยู่ทีมงานทำแบบนี้
อ่ะเอาชอบเนาะ
ชอบแบบนี้เลยเหรอ
มันโล่งเนาะไหมเนาะ
ค่ะ
มันโล่งเนาะ
จะได้ส่องเห็น
ส่องอะไรล่ะ
ค่ะ
ส่องพ่อเหรอ
ส่องอะไรก็ได้
แม่เดินเข้าไปที่ประตูหน้าบ้าน
ส่องข้างนอกก็ได้ มันเย็นเนาะ
เออนะห้องโล่งห้องโถงไง
กว่าที่เราจะก่อปูนอับเนาะ
ตรงนี้ลูกไม่รู้ยังไงทำไงตรงนี้รู้ยัง ตรงนี้ทำยังไงรู้ยังนี่
เปิดไว้เลยแม่
ยังไม่รู้
ตรงนี้
ยังไม่รู้
ตรงนี้เหรอมานี่มานี่
ระวังเหยียบหัวมา
เดี๋ยว
เดินเข้าให้กัปตันหน่อย
ผมอยาก
ตรงนี้มันเป็นบาสไลด์นะมันเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เหรอ
เลื่อนแบบไม่มีในอำเภอเราไม่มีหรอก
นี่คุณแม่ฝั่งนี้เนี่ยจะทำเหมือนแบบนี้
โอ้
แต่ว่าเปิด
แต่มันจะปิดได้
เปิดปิดได้
แล้วผลไม่สาดไหมคะทางนี้
ไม่เราโดนฝนก็ปิดไง
นี่
แม่ก็พูดไม่รู้เรื่องมาดิ
นี่อธิบาย
พูดไม่รู้เรื่องแม่เลยโดนเราดิ
โดนข่มขู่เลยแม่
เออ
แม่ก็เข้าใจ
อย่างงี้เออ
เนาะ
เข้าใจยากจริงเลยแม่เนี่ย
เข้าไปสาธิตเข้าไปสาธิต
สาธิตว่ามันไม่ใช่ไม้แบบนี้นะ
เนี่ย
เอาอะไรปิดก่อน
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้แม่ดู
โอ้โหเสียโหดมากเลย
โหดมากเลย
นี่
พี่บ่าวค่ะโอ้อะไรนี่
นี่ อย่างงี้ถ้าฝนตกอ่ะ
อะไรทีมงาน
ถ้าฝนตกก็เลื่อนมาอย่างงี้
เอ้า เหรอคะ
เออ
โอ้
ถ้าฝนตกมาอย่างงี้
ค่ะค่ะ
เป็นอย่างงี้
มันเลื่อนได้จะทำแบบบานเลื่อนได้
เลื่อนได้ นี่
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะพี่บ่าวเรา
และที่สำคัญบ้านของคุณแม่เนี่ย
แม่ก็ดูยังไงแม่ก็ได้
จะไม่เหมือนใคร
แม่ไม่เคยเห็นไง
เออผมก็เคยเหมือนกัน
ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
ใครเคยล่ะ
นั่นแหละ
เออ
สวยสวยแบบนี้ก็ดีค่ะแบบ
สรุป ประตูนี้ ประตูนี้แม่เปิดเข้าในเนาะ
ค่ะ
แม่ไปชี้ประตูให้ผมหน่อย
ชี้อ่าท่านนปกนปก หน้าปก
เดี๋ยวผมไปข้างหน้าก่อน
แม่ไปชี้ประตูให้ผมหน่อย
แม่ยืนชี้เนาะ
ชี้น่ากลัวเลย
แม่ชี้ประตูตรงนั้นให้ผมหน่อย
ชี้หน้าปกหน้าปกหน้าปก ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
แม่
ได้แล้ว
ยืน
ให้ทีมงานด้วยครับให้ทีมงานด้วย
เอออ่ะ
ยืน
เหมือนเอาผ้าไปทำ
ว้าว
แผนอะไรสักอย่าง
ทำแผนหรือเปล่าเนี่ย
ประกอบรับสารภาพอะไรเนี่ย
เออโดนเจ้าโดนเจ้า
ใช่แม่ก็
ผมขอเหตุผลที่แม่อยากให้เปิดเข้าข้างในหน่อยครับ
ก็มันจะได้สบายนะคะ
เออเหรอ
ชอบแบบนี้เนาะ
เออ
อ๋อตามความชอบโอเค
ทำตามที่แม่บอกนั่นแหละ
ครับผม
ถ้าทีมงานทำก็ดี
ผมว่าทำแบบ
ถ้าไม่ทำก็ไปแล้วไหมเนาะ
นั่นก็ดีนะแบบยก
มันมีค่าเท่ากันไงคือเราเปิดเข้าหรือเปิดออกเราก็ต้องได้ทำเหมือนเดิม
ใช่ใช่ยังไง
เออ
เพราะฉะนั้นก็ถามเจ้าของบ้าน
ก็มีประตูอยู่แล้ว
คนอยู่ตามคนอยู่
เออ
คนอยู่จะได้สบายใจด้วย
ใช่
โอเค
แล้ว
โอเคนะรู้นะ
สรุปแล้วนะพี่ประตูหน้าบ้านเปิดเข้า
เอาเรื่อง
ตัวนี้มันเลื่อนได้เนาะ
นะคุณแม่บอกเนาะ
ได้อยู่ตัวนี้เลื่อนได้เนี่ยมันเป็นใหญ่เป็นใหญ่
ค่ะ
เวลาฝนตกเราปิดนะ
คุณแม่อยากได้ประตู
ที่ฝนตกเราเปิด
ข้างในนะครับ
ค่ะ
มันเลื่อนได้อาจจะเลื่อนหนักหน่อยก็เลื่อนได้อยู่
สบาย
ส่วนตรงนี้ มันจะเป็นแบบรูดเข้ารูดออกแม่
ใช่
ค่ะ
เราเป็นดันนี้
มันจะสลับกันแบบนี้แม่
ใช่
เวลาฝนไม่ตกเราก็เปิดทางเวลาฝนตกเราก็ปิด
อืม
มันจะเป็นแบบนี้แม่
โอ้ค่ะ
ผมยังไม่รู้นั่นนี่พูดนี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
แม่ไม่เคย
ไม่รู้
ทำยังไง
แม่ไม่เคยได้แบบนี้ไง
ไม่รู้
แม่ไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
ผมเคยเห็นอย่างตัน
แม่ไม่เคยเห็นเลย
ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
แต่ถ้าได้แล้วแม่ก็เป็นปืน
เนาะ
เออนั่นแหละเราลองพร้อมกันอ่ะนะ
แม่ไม่เคยได้แบบนี้
ดีใจไหมครับแม่ที่จะได้แบบนี้
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจดีใจ
เนาะ
ค่ะ
โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วนี่เนาะ
แต่ว่าบ้านแม่ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย
ไม่แน่นะ
เหลืออีกนิดเดียวเฮ้ยเร็ว
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เขาที่ชมทีมงานเราเร็วมาก
เร็วโอ้เร็วเหรอ
เร็วดิ
เร็วเร็ว
ค่ะ
เร็วเพียเร็ว
แม่เหงื่อแตกมาแล้วพี่บ่าวครู
รอสวัสดีครับ